สวัสดีครับทุกคนเรา Car Parking กันด้วยนะครับก็ได้ข่าวว่าเกมเนี่ยมันอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมครับ เออ เนี่ย มันมีรถมาสองคันนะฮะน้อง เออ ผมก็ได้ทำการไปหาซื้อมานะครับผม มีโอ้โหสองสามคันมั้งที่เอาเข้ามาทุกคน คันแรกเลยจะเป็น F1 นะครับน้องๆนี่ ว่าจะแต่งลายเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะแต่งลายอะไรดีอะ ช่วยคิดหน่อยนะฮะ HP ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คือไม่สามารถทำอะไรได้ ก็อยากจูนเกียร์กับแต่งนะครับรถเปลี่ยนแต่งโง่นี่ครับ รถคันที่สองเนี่ยเราจะไปดู คันนี้นี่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  นี่ คาร์บอลคาร์บอล อันนี้ เอามาเนี่ยคือแบบ ชอบมากเลยครับน้องๆเนี่ย32ฮะ โคตรเฟี้ยวอะ แล้วรถกระบะเนี่ยที่เขาเอาไอ้ โครงเหล็กเนี่ยออกไปเนี่ย ซึ่ง ทำให้รถมันดูดีมากเลยเนี่ย นี่ ครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะก็ถ้าจะแต่งลายสวยเลยตอนนี้ผมคิดลายไม่ออกนะครับผมว่าจะแต่งลายอะไรดี ก็ช่วยคิดหน่อยนะฮะ รถนี้ก็เยอะมากเลยนะ ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะ คิดไม่ออก แต่งมาเยอะรถอะ เรียกรถดีๆ ไอ้ ห้องเครื่องอะไรก็มีลายการ์ตูนก็มีนะฮะ เครื่องก็อาจภาพก็อาจจะสะดุดสะดุดหน่อยนะครับผมใช้มือถือในการถ่ายนะ เนี่ยบูกตินะฮะนี่ คาร์บอน งานอาจจะไม่เนียบมากนะครับพี่น้อง ว่าก็ทำยังไม่ค่อยเป็นมากนะครับ ก็เล่นไม่ได้1 ปีฮะ นี่ปีที่2ที่เล่นนะ เนี่ยถ้าใครเจอคันพวกนี้ที่ผมกดมาเนี่ย คือ ทักได้นะฮะ ทักได้เพิ่มเพื่อนได้นะครับผม พูดคุยกันได้นะครับ คลิปหน้าอาจจะมาสอนแต่งรถนะครับผม ใช่ อาจจะมาสอนแต่งรถ แบบ น้องๆหรือพี่ๆน้องๆที่แบบยังแต่งไม่เป็นอ่ะแล้วมาแบบ อยากแต่งรถอ่ะ ก็จะสอนทำอะไรหลายๆอย่างนะพี่น้อง ผมเพิ่งทำเป็นคลิปยาวคลิปแรกเนาะคลิปที่ลงแรกๆก็เป็นคลิปเป็นแค่เพลงเอาลง TikTok นะครับผม ถ้าอยากไปติดตามช่อง TikTok เนี่ยเดี๋ยวว่า จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม นี่ คิดไม่ออกครับผมการทำ YouTube มันต้องแบบคิดคอนเทนต์อะเนาะ คิดไม่ออก ผมก็พยายาม ลองอัดหลายรอบแล้วนะครับผมแล้วมันก็คิดไม่ออก ไม่รู้จะทำอะไร นะ คลิปนี้อาจจะมาพูดคุยนะครับผม การทำเนี่ย YouTube เนี่ย ทำคลิปสัก20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ไปดูรถ แต่งรถดีไหม ฮะ เนี่ยกระบะรีโว่เนี่ย คิดว่าทำไงดี สิ่งที่เพิ่มมาในการแต่งรถนะครับผมก็เนี่ยมันก็จะดูเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม ของแต่งก็มาอยู่นะ พวกของแต่งนะฮะ นี่ แต่งส่วนด้านท้าย นะครับ ก็ของแต่งมีให้เลือกมากมายอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อพวกด้านหลังตรงท้ายกระบะเป็นเหมือนรถออฟโรดอะไรอย่างงี้นะ ก็ไป แต่งตามใจตัวเองเลยได้เลยครับผม <coughs> เสียงอาจจะไม่ดังมากนะครับผม นี่ไอตัวปรับไอพวกเนี้ยเนี่ย คือสำหรับคนบางคนเขาอาจจะคิดว่ามันแบบช้าเนาะ คือผมไม่ได้รีบอะไรหรอกก็แต่งไป เรื่อยๆอ่ะ แต่งไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้รีบร้อนเนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวเปลี่ยนไปสีอะไรดีวะ สีเขียวไหมเฟี้ยว บะเขียวบะเหลือง ขาว อยากให้มันเอา D-Max มามากเลยทุกคน ใช่ผมเป็นสาย D-Max เนาะ ตัวสีขาวไปก่อนแล้วกัน ไม่ดิ้งเลยเฮีย ก็ คิดพอสมควรครับผม ก็จะมีแต่งก็แต่งได้เนาะ เท่าที่ผมแต่งได้นะครับผม <coughs> คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับผม พูดคุยเฉยๆครับ ก็ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้ก็ช่วย กด Subscribe ให้ผมด้วยและกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ผมว่าผมจะทำคันนี้อยู่นะฮะ ลองแต่งคันนี้ดีไหม เดี๋ยวเราปลายนี่ออกแล้วทำใหม่ นะครับ นี่ รถลายมีเยอะแยะนะครับผม บางทีแต่งมานี่ไม่ได้ขับเลยนี่ไม่ได้ขับ ชอบมากเลย Transformer เนี่ยนะหนังแรกเรื่องแรกที่ผมดูตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม ตั้งแต่สมัยป.1 ได้มั้ง นานมากเลย เฮ้ยลายห้องเครื่องนะเต้าหู้ นี่ อันนี้มันรถอะไรครับผมจำไม่ได้อะ ไอ้เซเว่นหรือเปล่า ไม่ได้อาเซเว่นนะยังไม่ได้แต่งลายอะไรนะครับผม คิดลายไม่ออกนะฮะ ก็ถ้าแต่งแล้ว ก็จะเอามาให้ดูกันนะครับผม อันนี้ก็ลายของเขาชื่ออะไรวะ ไม่รู้ช่างแม่งอะ ทะเบียนไทยด้วยนะฮะ ก็แต่งมาค่อนข้าง พอดีอ่ะ พอเดี๋ยวพอดีฮะ R32เราดูไปแล้วเราข้ามไป ลามาสุเซตลาเดอะฟาสกันเลยนี่ลาโตเกียวดีฟของดีเคนะครับผม แต่งมานานมาก ผมว่าผมน่าจะได้ทำลายเดอะฟาสนะครับผม อันนี้โตโยต้านะครับผม GT86 หรือเปล่าใช่ปะ ใครรู้ว่าไม่มาผมลืมแล้วนะ พอใช้ได้นะ ตัดแต่งเนาะ เนี่ยคาร์บอนแรกๆก็ยังไม่สวยมากนะฮะ เก็บรายละเอียดได้ไม่เนียนนะ เป็นรถกู้ภัยครับผมก็ไม่ได้ขับแต่งเพื่อไม่จอดเลย เราจะให้ดูแต่คันที่แต่งๆนะครับผม รถลายเกมเคยจะขายไปแล้วนะฮะถ้าเจอคันนี้แล้วแบบมีลายเซ็น CNT ตรงนี้นะครับผมเบียร์เนี่ย คือ นั่นคือผมนะครับผม แต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ขับรถคันนี้ไปหรอกนะไม่ได้ขับเลย ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็จะไปขายแล้วแต่ก็ขายไม่ออกนะฮะ เขาจะไม่ค่อยชอบกันนะฮะ ไปดูก่อนไปอันนี้ไม่ได้เตียง รถจอห์นวิก ก็แต่งเป็นแนวรถจอห์นวิกเนาะมันเดิมๆเนี่ย ไม่ได้ขับแต่ก็ไม่ได้ขับบางคันอะ เนี่ยฮอนด้าก็ เป็น414นะครับผมไม่ได้ขับ ได้ขับอยู่ เดี๋ยวป้ายทะเบียน นี้เอาคันนี้ไปก็เห็นคันน้ำเงิน Honda Civic สีน้ำเงินทะเบียนกต132กรุงเทพมหานคร คาร์บอนอะไรนะครับผม ล้อเติม ดู EVO คันนี้ตอนแรกมันเป็นลายของเครื่องนะครับผมแต่ผมได้ทำการเอาลายออกเพราะจะทำลายใน The Fast Tokyo Drift นะครับผมชอนนะฮะ เอ้ย รถเดิมๆ ไอ้ที่ผมได้มาจากกล่องของขวัญตรงด้านข้างนี้นะฮะ เออ กดผิด ก็จะขายหลายคันอยู่แต่ มันขายไม่ออกนะรถเดิมๆอ่ะ ผมก็ขี้เกียจแต่ง เนี่ยจะทำเป็นลาย The Fast เหมือนกันตอนแรกก็ขายหลายรอบนะแล้วก็ซื้อมา จัดชุดแต่งนะครับผม รถพี่ดอม นี่ชอบมานี่คันนี้นะครับผมที่เพิ่งอัปเดตมานะฮะ นี่ ที่เพิ่งอัปเดตมาเลย คือก็ ยังทำอะไรไม่ได้เนาะ อัปเดตข้างหน้าก็น่าจะมีชุดแต่งมาให้อยู่อะ ที่ผมได้ทำการซื้อมาจาก คนในออนไลน์เนาะในเกมออนไลน์ ก็แต่งได้แค่ลายกับล้อนะ มีแค่นี้ เดี๋ยวเปลี่ยนล้อดีกว่าไหมก็ไม่เปลี่ยนผมซื้อมาคือเป็นสภาพนี้เลยนะครับผม คือไม่ได้ขับเลย นะ รถตู้นี่คือว่าจะทำเป็นลาย KR อยู่ใน ข้างในรถเนาะ โอ้ยตัวเลยเพิ่งกินข้าวมาครับผม นี่ก็มีแค่นี้นะฮะ แต่คันที่เด่นที่สุดสำหรับผมเลยที่ชอบมากเลยนะครับผม ที่ยังสวยคันแรกเลยเนี่ยคือคันนี้ครับ35ของเฮงการาสนะฮะ คือ ถ้าใครดูคลิปผมอะ ใน TikTok อะตอนยังไม่ทำ YouTube เนี่ย ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ คือ ผมก็ต้องทำลายนี้ตลอดคืออัปเดตหรือลบไปผมก็ทำลายนี้มานะฮะ คือ สวยดีเนาะก็อันนี้ก็ทำมาก็ไม่ได้ขับเลย ไม่ได้ขับ นะครับ ไอตัวดักลมด้านข้างโป่งหน้ารถนี่ก็ทำไม่ค่อยเหมือนอะ คือตอนแรกผมทำแบบนี้ไม่เป็นนะ ไอทำเป็นเหมือนโป่งเนี่ย ทำไม่เป็นแต่ผมไปเจอใน TikTok เห็นว่ามันสวยดีนะผมเลยทำตามเขา ผลลัพธ์ออกมาก็ดีดีดีอยู่นะ ลายคาร์บอนตรง ท้ายอย่างกับกระโปรงหน้านะฮะ เอาเวนทาดอร์ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรอะเราจะทำเป็นลาย SVG แล้วข้างในเป็นลายของ SV ฮะตรงด้านหลังเนี่ย ว่าจะทำเป็นชุดแต่ง Liberty Walk ก็เคยทำมาแล้วนะฮะก็เบื่อ อัปเดตเกมปุ๊บก็ลายหายหมดเลยฮะหายหมดต้องเริ่มใหม่หมดเลยฮะ ไปหาซื้อรถมาใหม่อะไรมาใหม่หมดเลยครับผม นี่ก็โรลส์รอยซ์ 2000 HP สีทอง ซื้อมาก็เอาไปวิ่งเล่นนะไม่ได้มาวิ่งเลย เนี่ย P1 เจอคันนี้นะฮะ ได้ P1 คาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันนะครับผม เนี่ย ถ้าดูดีๆนะฮะมันคือคาร์บอนนะฮะ ผมพยายามทำให้มัน เป็นสีคล้ายๆเดียวกับรถก็ได้ประมาณนี้ฮะ แต่บางจุดก็อาจจะไม่สวยมากเหมือนแบบมันทับลายมันยังไงไม่รู้อะ ลายมันไม่ค่อยตรงอะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบพูดคนเดียวแล้วครับผม พูดคนเดียว ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย เนี่ย อันนี้ได้ซื้อมาตอนแรกเป็นลายสีเป็นสีอะไรไม่รู้แต่ผมทำเป็นสีม่วงถ้าโดนแสงมันจะเป็นสีแดง เทาออกแดงๆอ่ะ นี่ ตอนนี้ เกียร์นี่ก็น่าจะเป็นเกียร์เดิมนะครับผม ใน TikTok เนี่ยผมเคยทำเป็นลายแล้วนะ ลายของ Lamborghini นะฮะชื่อ Lambo เป็นเหมือนลายหกเหลี่ยมอะ ตรงของด้านข้างนะฮะ แบบทิ้งแบบลิงก์แบบ TikTok ไว้ด้วยครับผม <laughs> คลิปนี้ก็อาจจะทำแล้วแบบตัดลงเลยก็ได้นะครับผม ไม่ค่อยจะมีเวลาลง นะครับ ก็ ถ้าคลิปมีคลิป Q&A ก็น่าทำอยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเอา32ไปวิ่งนะฮะไม่ได้เอามาวิ่งนานแล้ว เอาไปเทสความแรงหน่อย 1,695 HP นะครับเครื่อง400,000นะ ไปกันเลย โอเค มาแล้วเนาะ สีม่วงน้ำเงินยังไงไม่รู้อะ สวยนะ คันนี้ผมรู้สึกว่าการเป็นคันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมทำคาร์บอนแล้วแบบตรงและสวยด้วยนะฮะ ชอบคันนี้มากเลย นะ อุ้ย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 นานไงชนเลย ไปลอยไหม ผมชอบเล่นมุมนี้มาเลยนะครับทุกคนนะ เนี่ยผมขับนี่ดีมากกว่าแม่ง โอเคไปถูกเนาะ แล้วเดี๋ยวจะไปซ่อมไปก่อนนะครับผม ไม่ต้องทำหรอกมั้งเดี๋ยวไปดูความเร็วน่าจะเป็นประมาณสักที่400กว่าๆนะครับผม440น่าจะถึงอยู่นะฮะเนี่ยแป๊บเดียว400ละปุ๊บถึงเลย <laughs> มาไว มาไวนะครับผม ถือว่าแรงนะฮะ40 450ละ53ฮะ56ครับผมโอ้โหจังหวะนี้โคตรแรงเลยฮะ มาแล้ว464 613 5แล้ว โอ้โหแหลกๆนะฮะ ได้มีการกระตุกนะฮะเวลาผมขับเนี่ยนั่นแหละปัง ตูมมาชน เนี่ย เป็นอะไรวะ แล้วมันแรงอ่ะน้องๆ ก็คร่าวๆประมาณ460 60กว่าๆนะครับผม แบบ70นะถ้ามันไม่แหลกชนนะครับผม นะ เราจะกลับไปที่ตรงนี้เป็นออนแหลกแหลกแหลก เบรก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 แล้วกระตุกหน่อยฮะเวลาเบรกหรืออะไรเนี่ยหรือเวลาเลี้ยวเนี่ย มันชอบกระตุกนะฮะ ไปซ่อมกัน ทำไมวิ่งแล้วมันล้อมันนั่นนะวะ ทำไมล้อฟรี เกิดอะไรขึ้น คลิปนี้ ขอสัก100ก็ได้อะ แรกๆเขาก็น่าจะได้100กันหลักสิบหลักร้อยหลักสิบวิวเนาะ ไลค์อ่ะ อาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเราเป็นเพิ่งทำอ่ะเนาะ ก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ แต่แรกผมก็ว่าจะ cast Free Fire นะครับแต่มันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันถูกระงับอ่ะ ใครมีวิธีแก้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับผมว่ามันเกิดอะไรมันเป็นอะไรผมไม่ได้เล่นนานเลยนะฮะ ผมจะ cast Free Fire เล่นเอาฮาๆลง rank เอาฮาๆนะครับผมไม่ได้เอา rank เอาอะไรถ้า rank ตกก็เรื่องของมันครับผม อ๋อชนชนชนอ้าวแตกหนึ่งอ้าวโห กระจกบุบเลย สปอยเลอร์พังเลยครับพี่น้อง คลิปนี้ทำไมกูเริ่ม ทำไมเริ่มคุยเริ่มยาววะ แปลกดี กะว่าจะทำ ไม่นานมากเนาะ แล้วคลิปแรกของผมอะ ไม่ได้หรอกคลิปที่2แต่ก็อาจจะเป็นคลิปแรกแหละที่พูดแบบยาวๆอย่างเงี้ยทำคลิปยาวอะเนาะ ก็ถ้าอยากให้ผมทำแบบอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผม นะ ก็จะทิ้งลิงก์ทั้งไอ้ TikTok เอาไว้นะครับผม ไว้ไปกดติดตามเนาะ ก็เพิ่ง817คนเองน้อยมากนะครับผมก็เนี่ยแรกๆเนาะ ทำมาได้ อันนี้เป็นปีที่2นะ โอ้แหลกแหลกแหลกผมไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยมันแหลกมากอะ ซ่อมรถดีกว่า นะGTR 35อ๋อชนแล้ววะ อะไรวะน้ำมันจะหมดดิโอ้ อันนี้คือปัญหาหลักของเราเลยน้ำมันนะครับผม วันนี้น้ำมันแพงเนาะ แต่จะเก็บไม่ดี ครับผม พูดอะไรต่อวะ อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปเติมน้ำมันต่อเนาะน้ำมันจะหมด คลิปหน้าผมมาสอนทำแบบสูตรดิฟดีไหม น่าสนใจ เอาเบรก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  กดไอติมใหม่ เนี่ยทำ YouTube มันต้องแบบอัดคลิปนี่มันก็ต้องมีเสียงแบบ ทางอื่นมาเนาะ ปัญหาหลักเลย นะครับผม คลิปนี้จะไม่ได้ตัดนะก็น่าจะไม่ได้ตัดเลย คลิปแรกเนาะ ก็จะตัดนิดหน่อย ตัดบางตอนเอามาอะไรมาวงไว้เผื่อบอกที่บอกไปอะเนาะ ก็จะได้ไปกดให้มันถูกๆกันสำหรับมือใหม่นะครับผม นะหรือว่าสายแบบแต่งรถไม่เป็นเนาะ มีสาวอะไร มันใหญ่ไป มีแต่ที่ไว้เติมไม่ สายหายไปไหนสายล่องหนเหรอไฟฟ้า รถเติมน้ำมันนะเว้ย95เต็มถังครับพี่ 95เต็มถังครับพี่ ไปดีกว่าเว้ยคนบ้าเหี้ยกูคนเดียว ไอ้สัส เราถ้าพูดคำหยาบไปก็ขออภัยนะครับผม มันพูดจนติดปากอะเนาะ ตำรวจจะได้ตำรวจจับจริงเลย เออ ทำอะไรดีอะ ไม่ออก คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรนะครับผมก็ ขอกราบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็อย่าลืมอีกครั้งนะครับรอบที่3นะฮะ ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม นะก็จะทำไปมาให้ดูเรื่อยๆครับผมเป็นสายบันเทิงเนาะ คลิปหัวเราะทำให้ผู้ชมหัวเราะนะครับผม นะ ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย เดี๋ยวดิฟโทรไปหนึ่งที ดิฟนะครับกดเข้ามาตรงนี้เอามาเข้ามาที่อันที่3นะกดมาที่อันนี้ฮะ ก็ไม่รู้ว่าอ่านอะไรกูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ดิสอะไรเนี่ย ในโดนัทไปเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ ตอนนี้นะครับไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ